Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เป็นวันนี้เป็นวันที่สี่ของการเดินทาง แดดออกแล้วทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ฟ้าก็เปิดนิดนึงนะคะ ก็คือโชคดีว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะขึ้นไปบนกระเช้าเพื่อขึ้นไปคุโรดาเกะกันนะคะ หวังว่ามันจะไม่หนาวเกินไป แต่คือตอนเนี้ย น่าจะศูนย์องศาแหละ เราคือเราก็เตรียมเสื้อมาไม่ได้หนามากนะสำหรับ อุณหภูมิในเดือนเมษา โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเราขึ้นรถกัน ไปค่ะ เราขึ้นรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ จากโรงแรมเรานะคะ ไปกระเช้าเนี่ยแป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณ สองสาม นาทีเท่านั้นเอง เพราะว่า มันอยู่ ตีนเขาไปนิดเดียว เดี๋ยวเราจอดคู่กับเพื่อนสีดำของเรา อุณหภูมิประมาณศูนย์องศาค่ะตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเตรียมตัวเพื่อขึ้นกระเช้านะคะ ทุกคนมันหนาวมากต้องแบบมีถุงมือหมวกผ้าพันคอแบบเหมือนแต่งตัวมาในฤดูหนาวเลยค่ะ ไม่ใช่ในเดือนเมษา เรากำลังขึ้นกระเช้าไปบนภูเขาคุโรดาเกะกันนะคะ วันนี้โชคดีมาก อากาศดีนะคะ ฟ้าใสเห็นเทือกเขากันไปหมดเลยดูสิ ข้างบนแดดดีมากนะคะทุกคน โห ตรงนี้นะคะ แดดดีมาก เรามาดูวิวนะคะ นี่หิมะ นุ่มมากเลยนะ ดูดิ เพราะว่ามันเพิ่งตกเมื่อคืนอ่ะ มันก็เลยแบบฟูๆ นุ่มๆ อย่างเงี้ยเลย เย็นมากเลยนะคะ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวที่เราสามารถเห็นวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยอะทุกคน คือมันสวยมากค่ะ คือบนเขาคุโรดาเกะนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติไดเซสึซังนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นหลังคาของฮอกไกโด ก็คือเป็นส่วนที่สูงที่สุดของฮอกไกโดเลย ที่นี่นะคะ ในฤดูใบไม้แดงเนี่ย จะสวยมากค่ะ เขาจะมาดูใบไม้แดงกัน แต่ว่าเรามาช่วงที่เราคิดว่ามันจะเข้าใบไม้ผลินะ แต่ว่ามันก็จะเป็นหิมะอยู่ ก็จะเจอหิมะนะคะ แล้วก็มีคนเล่นสกีกับสโนว์บอร์ดด้วยนะคะเมื่อกี้ ก็คือจะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่สามารถเล่นสโนว์บอร์ดได้นะคะ ในเดือนเมษายน คือหิมะมันนุ่มมากเลยค่ะ ไม่รู้มันนุ่มเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ หิมะตกหรือเปล่า มันก็เลยเหมือนเป็น เป็น fresh snow นะคะ เป็นหิมะใหม่ที่ยังขาวมาก คือขึ้นมาบนนี้นะคะ ด้วยหิมะมันขาวอ่ะ เพราะนั้นอย่าลืมแว่นกันแดดนะคะ ไม่งั้น คือตามันจะแบบสู้กับแสงสีขาวหนักมาก นี่แล้วก็ค่อยๆเดินมา สวยมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะคะ เราเดินมาสักพักนึงนะคะ ไม่ไกลนะคะ เดินเล่นถ่ายรูปมาเรื่อยๆ ฟ้าใสมากนะคะ แล้วก็เราก็มาถึงจุดที่เขาเป็น lift chair นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลิฟ เออ lift chair เนาะ ก็คือเอาไว้ให้แบบขึ้นไปเล่นสกีแล้วก็ไถลงมาได้นะคะ น่าเสียดายที่เขาไม่ให้คนที่ไม่มีอุปกรณ์สกีขึ้นไปนะคะ โห มันมีเมื่อกี้เห็นมีสไลเดอร์นะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเราจะเล่นสไลเดอร์กัน อ๋อ ฮกนำโชค ปีกซ้ายนะคะ เอาไว้เรียกลูกค้า ส่วนปีกขวาเอาไว้เรียกเงินค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไม้จากฮอกไกโดเลยค่ะ นี่นะคะ คน คุณลุงเขาก็ทำสดๆตรงนี้เลย นี่นะคะ เขาก็แบบ เนี่ยขูดกันให้เห็นเห็นตรงนี้เลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเรารอลงกระเช้าไปข้างล่างกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ กระเช้ามันปิดนะคะ service เขา cancel เพราะว่าลมมันคงแรงมากข้างนอก เราค้างติดค้างอยู่บนเขาคุโรดาเคะนะคะ ลงไปไม่ได้ตอนนี้ เนี่ยนะเขาให้ดู มันขึ้นอย่างนี้ คือเขาหยุดชั่วคราว คือลมมันคงแรงมากอะข้างนอก ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูว่าที่นี่นะคะ มีที่เช่าชุดสกี แล้วก็พวกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่อยากจะมาเดินหิมะที่นี่ แต่ว่าไม่ได้เตรียมตัวมานะคะ ชุดเช่าสกีก็จะมี rate ราคาด้วยนะคะ ถ้าสกีก็ สองพันห้าร้อย เยน ski pole คือไอตัวไม้สกีนะคะ ห้าร้อย เยน ski boot หนึ่งพันห้าร้อย เยนค่ะ หรือว่าถ้าเป็นสกีเซ็ตเลยเนี่ยก็ สามพันแปดร้อย เยนนะคะ แล้วก็มีชุดด้วย ชุดก็ หนึ่งพันสองร้อย เยนค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่า snowshoe set นะคะ ก็คือเหมือนเดินหิมะ รองเท้าเดินหิมะ สองพัน เยนนะคะ มีถุงมือ เนี่ย แล้วก็มีชุดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาเช่า มีรองเท้า พร้อม นะคะ สกีอยู่ตรงโน้น ก็เรียกว่า ถ้าใคร ไม่ไม่ได้เตรียมตัวมา ก็มาที่นี่ก็มีให้เช่าเลยค่ะ แต่ว่าก็มีไม่เยอะนะคะ
当てないように私はいるんです。
เขาหยุดค้าง เขาหยุดค้างกลางทางอะทุกคน เพราะลมมันแรง
ก็ค่อยๆปล่อยลงไป
大雪山の春の訪れは遅く、山の雪はなかなか消えませんが、深い雪の中で春を待ちかねたようにこぼれ始める木の芽に自然の生命の美しさが感じられ、彫刻を塗り、岩肌を下る。
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมที่ฟูราโนะแล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อย ก็เมื่อกี้พา room tour ไปแล้วนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวพามารีวิวโรงแรมที่ฟูราโนะกันค่ะ เราพักกันที่ Naturak Hotel นะคะ ห้องเนี่ย เข้ามานะคะ ก็จะเป็นเตียงแบบนี้ แล้วนี่ค่ะ วิวที่เราเห็นก็จะเป็นวิวแบบ city เลย นี่วิวเมือง ห้องนี้นะคะ ราคาประมาณน่าจะ สามพันห้าร้อย บาทนะ รวมอาหารเช้า ห้องน้ำที่นี่ก็ห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ห้องเล็กๆ อู้ทะลุถึงห้องนอนได้ด้วย อ่า ที่นี่จะใช้เป็นสบู่เซตของอโรมาทั้งหมดนะคะ นี่แชมพูครีมนวด ห้องก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ใหญ่กว่าได้คิดกางกระเป๋าได้ประมาณสักสองใบได้ มีสเปซ มีพื้นที่อยู่ แล้วที่สำคัญวิวสวยมาก ตัวโรงแรมนะคะ อันนี้ถ่ายจากในห้องพักเลยนะ ตรงนั้นน่ะคือสถานีรถไฟฟูราโนะนะคะ หรือฟูราโนะ station เลย ก็คือใกล้มากนะทุกคน คือถ้าใครไม่ได้ขับรถเนี่ยก็มารถไฟแล้วก็ข้ามมาก็ถึงโรงแรมได้เลยค่ะ เรามาถึงกันที่ Nigle Terrace แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งโหอากาศเย็นเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าในนี้มีร้านไหนยังเปิดอยู่บ้าง แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งในเดือนเมษายนนะคะ ที่หนาวมาก ไปค่ะที่นี่นะคะ เขาจะเปิดตอนเที่ยงนะ แล้วก็ถึงแค่สองทุ่มสี่สิบห้าค่ะ โดยจริงๆเขาจะมีแผนที่เหมือนกันนะคะ เนี่ย ว่าในนี้มีหมู่บ้านอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกาแฟร้านนี้ต่อนะคะ กาแฟช็อป Coffee Shop โมริโนโทไค ร้านนี้ปิดสองทุ่ม แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในโซนเนี้ย มันต้องเดินเข้าป่าไปอีกค่ะ ตอนนี้หกโมงสี่สิบ แต่มืดมาก โหเก้าอี้คนเยอะมากเลย Hi
Two,
two
two, counter seat or table seat.
อ่า
Counter seat you can grind coffee beans.
อ๋อ I just wanna look for uh, some sweet cake and take away.
No take out.
Oh, no, no take away. ตอนนี้ขนมของเรามาแล้วนะคะ อันนี้คือ melting snow ค่ะ ส่วนอันนี้คือ baked milk with matcha ค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมทั้งสองอันกัน อุ๊ย มันยวบลงไปเลยอะ อืม อันนี้ก็แพงเหมือนกันนะ พันห้าสิบเยนมั้ง ก็แบบ สองร้อยกว่าบาทอะ แต่ก็อร่อยจริงๆนะ คืออันนี้ baked milk with matcha ค่ะ โอ้ อ๋อ ข้างในมันเป็นมัทฉะ เป็นแบบ เนี่ย แล้วข้างบนก็คือเป็นเหมือนวิปครีม
มิล
อืม อืม เป็นมัทฉะอะ อร่อยมาก อันนี้อร่อย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็ถ้าใครที่มาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมนะ เดินมาสุดทางนะ เดินมาสุดทางแล้วก็ผ่านป่ามาอีก แล้วก็มาที่ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ข้างนอก แต่ว่าต้องเดินมาอีกค่ะ ที่ดังอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นกาแฟมือบด แต่ว่าเราไม่ได้กินกาแฟตอนนี้นะคะ มันหกโมงจะทุ่มนึงแล้ว
ก็จะมีเครื่องบดให้
ใช่ เขาจะมีเครื่องบดนะคะ ก็จะแบบบดบดบดกาแฟเป็นแก้วๆของแต่ละคนเลยค่ะ น่าสนใจมาก ก็ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมมาที่ร้านนี้นะคะ มาลองดูค่ะ อย่าลืมมานะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ